สวัสดีครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเรามาลอง paper สองกันนะครับ อันนี้จะเป็น specimen paper นะของปี สองพันสิบหก ที่ Cambridge เขาทำมานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวไล่มาทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะฮะน้องๆ โอเคนะครับ มาเริ่มข้อแรกนะ ข้อหนึ่งนะครับ เขาถามว่า which quantity is measured in Newton seconds Newton second นะฮะ อ๋อ มี impulse impulse นี่คืออะไรฮะ change in momentum คือ delta P เท่ากับ mv ลบ mu จริงไหมฮะ เอ่อ เพราะฉะนั้นมันจะหน่วยเหมือน momentum นั่นเอง ข้อข้อ A เนี่ยนะ เอ่อ หน่วยออกมาเป็นอะไรฮะ m mass ก็หน่วยเป็น kg ถูกไหมฮะ v velocity นะฮะ หน่วยเป็นอะไรฮะ เมตร per sec นะครับ กิโลกรัมเมตร per sec โอเค โมเมนต์นะครับ หน่วยเป็นอะไรฮะ โมเมนต์นี้จะหน่วยเป็นนิวตันนะครับ เมตร ถูกไหมฮะ เพราะสูตรโมเมนต์คืออะไรฮะ F คูณ D นะ F คูณ D โอเค นิวตันเมตร นะครับเอ่อ power หน่วยเป็นอะไรฮะ เป็นวัตต์นะฮะ วัตต์นี่มาจากอะไรฮะ joule per sec นะครับ work done หน่วยเป็นอะไรฮะ เป็นจูล โอ้โห นะฮะ มีอะไรใกล้เคียงไหม ดูเหมือนไม่มีอะไรใกล้เคียงนะฮะ เพราะนั้น A B C D ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย เพราะนั้นเรามาปรับที่ตรงนี้ฮะ นิวตัน sec นิวตันมันมาจากอะไรฮะ ก็คือ เอ็ม เอ ถูกไหมฮะ นะ หน่วยมาเป็นนิวตัน F เท่ากับ เอ็ม เอ จำได้ไหมเอ่อ sec ก็คือเวลาถูกไหม เอ็ม เอ เอส M หน่วยเป็น เค จี A เป็นนะ เมตร per sec square คูณกับ sec อีกทีหนึ่งนะครับ sec กับ sec ตัดกัน มันก็กลายเป็นกิโลกรัมเมตร per sec อ่ะ เหมือนข้อ A เป๊ะเลยเห็นไหมโอเค เพราะนั้นตัดสินใจนะครับ ข้อข้อ A นะ โอเคไหมน้องๆ อ่า ข้อสองนะครับ Which measure can be made using a micrometer screw gauge? เรารู้จัก micrometer screw gauge ไหมฮะ มันคล้ายๆเวอร์เนียนะ ถ้าเราดูรูปมันนะครับ มันจะคล้ายๆตัว clamp ตัว C แบบนี้นะครับ มันจะมีน็อตที่เราสามารถหมุนได้นะฮะ โอ้อันนี้จะวาดยากนิดนึงนะครับ โดยประมาณก็ประมาณนี้ แล้วเราก็วัตถุที่อยากวัดนะฮะมาใส่ตรงนี้ ว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ ไอตัวเนี้ยมันหมุนได้นะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงได้ ตามแต่ขนาดของวัตถุที่จะมาวัดนะครับ อันนี้พอดีว่าวาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็ทนดูไปหน่อยแล้วกันนะ โอเค เพราะนั้นอะไรที่จะสามารถวัดได้นะครับ Air pressure of tire เอ่อ ลมยางนะ ภาษาไทยก็คือลมยาง ความดันของยางนั่นเอง วัดได้ไหม วัดไม่ได้นี่มันวัด length นะฮะ length นะ หรือ diameter เนี่ย พอวัดได้นะฮะ เนี่ย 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 วัดได้เลย The turning effect of the spanner อันนี้คือวัด moment moment นะ อันนี้วัด pressure The wavelength of microwaves เอ่อ micrometer นี่เราต้องมองเห็นไง วัตถุที่เราจะวัดเนี่ย ถามว่าใครเห็น wavelength ของ microwave บ้าง มันก็ไม่มีไง นะ ตอบข้อ B นะ ข้อนี้ไม่มีอะไรนะ ผ่านมาเลย ข้อ สาม นะฮะ Parachutist is falling อันนี้ใครอาจจะอ่านไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวขยายนิดนึง โอเค A parachutist is falling at the terminal velocity without her parachute open. She now opens her parachute. What is the direction of her motion? And what is the direction of her acceleration immediately after she opens her parachute? นะ โอเค ขณะที่นักกระโดดร่มนะฮะ เข้าสู่ terminal velocity จุดตรงนี้ก็คืออะไรฮะ sigma F เท่ากับศูนย์นะฮะ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะฮะ force up เท่ากับ force down นะ เพราะฉะนั้น constant speed constant นะ speed เข้าใจไหม constant speed without her parachute open นะ ไม่ได้ไม่ได้กางนะ She now opens her parachute อันนี้พอกางร่มปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ direction of motion of parachutist นะฮะ ก็ยังคงนะครับ เป็นยังไงฮะ ลอย downward <laughs> ก็คือลอยลงนะ กระโดดร่มเนี่ยลอยลงนะเสมอนะ มีสองข้อ เพราะนั้นมี A กับ B นะฮะ Direction of acceleration after parachutism นะ acceleration มันจะเกิดเป็นนะเอ่อความความอะไรฮะ ความหน่วงหรือ deceleration นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะชี้ขึ้นนั่นเองนะตอนที่กางร่ม แต่ว่าทิศทางมันยังลงอยู่นะ แต่ตัว A เนี่ยมันขึ้นนะ ตัว A มันขึ้น acceleration มันขึ้นเอ่อ acceleration ไม่ลง ถ้าลงนี้มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไง แต่พอกางร่มนี้เราจะช้าลงไง slow down slow down แสดงว่าทิศทางของ acceleration ต้อง upward นะฮะ upward นั้นตอบข้อ B นะ ตอบข้อ B นะ เราเห็นในหนังเวลาเขากางร่มเนี่ยเหมือนว่ามันลอยขึ้นใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะ ไอ้กล้องที่มันจับตามเนี่ยมันมันลงมาเรื่อยๆไง แต่คนที่กางเนี่ยมันกระตุกนะครับทำให้ความเร็วมันต่างกัน จริงๆ ไอ้กล้องที่ตามถ่ายเนี่ยมันลง มันก็เลยเหมือนเวลากางร่มแล้วมันกระตุกขึ้นน่ะ แต่มันไม่ใช่นะ เออ อย่าไปเอาในหนัง ของจริงมันก็ลอยลงตลอดนะครับ อืมมาดูข้อสี่บ้างนะ ข้อสี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกัน ข้อสี่ An astronaut in an orbiting spacecraft experiences a force due to gravity. This force is less than when she is on the Earth's surface. Compare with being on the Earth's surface, how do her mass and her weight change when she goes into orbit? นะมนุษย์อวกาศนะครับ อยู่ในวงโคจรนะครับ ได้รับแรงดึงดูดนะฮะเนี่ย experience force due to gravity นะฮะ ได้รับแรง G จากโลกนะฮะ This force is less than when she is on the Earth's surface แน่นอน อยู่นอกโลกได้รับแรง G น้อยกว่า เคยดูสารคดีไหม ที่นักบินอวกาศโคจรรอบโลกเนี่ย วัตถุทุกอย่างมันจะดู slow down นะเพราะแรง G มันน้อยนั่นเองนะครับ น้ำลอยขึ้นเคว้งคว้างอะไรเงี้ยนะ เราคงจะเคยเห็นกัน โอเค compare with being on Earth's surface, how do her mass and her weight change when she goes into orbit? Mass นะครับ ไม่เคยจะเปลี่ยนนะฮะ ไม่เคยจะเปลี่ยนเลย จะไปอยู่ดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับ mass ก็เท่าเดิม เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่เนี่ย unchange นะฮะ มีสองข้อให้เลือกนะ weight นะ weight เท่ากับ mg ใช่ไหม เขียนสวยๆหน่อย เอ็ม จี แต่ว่า G บนผิวโลกย่อมมีค่ามากกว่า G บน orbit นะ เพราะฉะนั้นนะ เอ็ม จี ควรจะต้องน้อยลง weight ก็ต้องน้อยลงนะ C ก็ต้องตอบ C cat นะครับ